ถ้าพูดถึงเสียใจ ก็คือมีน้าชาย สนิทกับน้าคนนี้มาก เขาจะมีความหวังดีแล้วเราก็จะสัมผัสความรักอันนี้ของเขาได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อแบบ3 ปีที่แล้วอะ
อืม
น้าก็ป่วย และมี่ก็เลยไปเยี่ยมวันสุดท้ายเลย เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อันแรกของตัวเรากับคนที่ใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะ เราทรุดแบบคำว่าทรุดอะถ้าไม่เคยทรุดจะไม่รู้ว่ามันทรุด
อืม ใช่ใช่ใช่
มันมีความรู้สึกยังไงอะและผ่านไปไม่ถึง10 นาทีก็ต้องลุกขึ้นเลย
อืม
เพราะหมอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคนก็จะมาแล้วว่า วัดไหนที่ไหนอะไรบ้างล้มแล้วลุกเร็วขนาดนั้นเราไม่เคยทำมันเลยเป็นการสูญเสียที่เป็นอีกหนึ่งการสอนหัวใจแล้วก็สมอง thinking ของตัวเองว่าแบบ
อืม
มันมีเลเวลนี้นะ
อืม
อนาคตไม่รู้อีกยาวไกลแค่ไหนอะเราคงต้องเจอกับเลเวลนี้อีก
อืม อืม